สวัสดีครับทุกคนอยู่กับคุณขำเหมือนเดิมครับผม และก็วันนี้เราก็จะมาวาดรูปสัตว์ประหลาดกันอีกแล้วนะครับผมต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมก็มีคนคอมเมนต์ใต้คลิปที่แล้วนะครับผมว่าอยากให้ผมรีวิว
รีวิวซะที่ไหนเขาให้เราเอามาวาดรูปต่างหาก
กูบิล่า EX Red King เซกันเฮลบรอสแล้วก็โกโมล่านะครับผมขอหน่อยนะครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับได้ครับพี่จัดให้แล้วครับโอเคครับผมก็จะมาบอกก่อนครับผมว่าสัตว์ประหลาดที่น้องบอกมาของกูบิล่าเฮลบอสแล้วก็อะไรนะ เซกันครับผมมี3ตัวนี้นะคือผมไม่มีนะครับผมมีแค่ EX Red King กับโกโมล่านะถ้า จินตนาการหน้าไม่ออกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค ว้าย นี่ครับผมนี่คือ EX Red King นะครับผมนี่คือกลุ่มโกโมล่านะครับผมส่วน3ตัวที่เหลือนะครับผมก็ไปดูในคลิปได้นะครับผมตอนที่วาดรูปแล้วกันครับผมโอเคครับผมก็ มีอยู่ประมาณ2ตัวครับผม ก็ไปดูกันในคลิปกันเลยครับผมว่าเราจะวาดรูปแล้วเอามันออกมาเป็นยังไงครับผมสำหรับสัตว์ประหลาดตัวใหม่นะครับผมไปเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจอวาดรูปของเรานะครับผม Clip Studio Paint ของเรานั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการร่างสัตว์ประหลาดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ได้มาเริ่มทำการใส่ตัวสัตว์ประหลาดที่เราจะวาดลงไปเลยนะครับผมก็ตอนแรกผมก็กะจะให้ครึ่งหน้าของมันนะครับผมเป็นของโกโมล่าครึ่งหน้าของมันเป็นเซกันนะครับผมครึ่งหนึ่งเป็นทั้งเซกันและโกโมล่านั่นเองครับผม โอเคแล้วก็ส่วนใบหน้าบางส่วนก็จะเป็นของเฮลบอสนะครับผมได้ใส่แต่งเติมเข้าไปแล้วก็ส่วนเขาข้างหลังของมันเพิ่มมาเป็นของเฮลบอสอีกชั้นหนึ่งนะครับผมกลายเป็นว่ามันมีเขาสี่เขานั่นเองและเขาอีกข้างหนึ่งของมันนะผมก็เป็นของเซกันนะครับผม ครึ่งหน้าของเซกันครึ่งหน้าของโกโมล่าแล้วก็รวมของเฮลบอสอยู่ในอันเดียวกันด้วยอ๋อแล้วก็จมูกของมันนะครับผมเป็นของกูบิล่านะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ก้ามปูของเซกันลงไปนะครับผมส่วนแขนตรงต้นแขนจะเป็นของเซกันนะครับผมแล้วก็ส่วนแขนตั้งเป็นต้นไปนะครับผมผมก็จะใส่เป็น ส่วนของ EX Red King แล้วก็หน้าอกก็เป็นของเซกันนะครับผมดูท่าเซกันจะเยอะมากครับผมแต่ส่วนล่างลงไปจะเป็นของเฮลบอสนะครับผมแล้วก็ขาข้างซ้ายของมันครับผมจะเป็นของโกโมล่าครับผม แล้วก็แขนใหญ่ๆนี้ก็ต้องเดาได้ง่ายๆเลยครับผมว่ามันต้องเป็นแขนของ EX Red King อยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับผมโดยที่ไม่ต้องสงสัยเลยส่วนปีกอันนี้ก็จะเป็นของเซกันครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันมีปีกด้วยเนาะ โอเคแล้วก็ใส่ส่วนหางไปส่วนหางนี้เราก็จะใช้เป็น ส่วนของ Hellboss นะครับผม หลังจากที่ใส่ส่วนหางเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็วาดทั้งหมดเสร็จแล้วก็ได้เวลาลงสีนั่นเอง สีครึ่งหน้าของมันก็เป็นของโกโมล่าแล้วผมก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของเฮลบอสส่วนที่ เป็นเหมือนกับ ใบมีดออกมาจากแก้มของมันนั่นเองแล้วก็ครึ่งหน้าเป็นสีฟ้าครับผมของเซกันก็เท่ไปอีกแนวหนึ่งครับผมตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะมันก็แปลกๆแอบพิลึกชอบกลนะครับผมแต่ก็เท่ในอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ใส่จมูกของกูบิล่าลงไปครับผม โอเคครับผมแล้วก็เราก็มาลงสีเขาต่อ ส่วนสีเขานะครับผมก็จะเป็นของเฮลบอสมันก็เป็นสีออกเงินเงินหน่อยครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็มีแค่2สีนะครับผมสีแดงสีเงินแล้วก็สีทำสีทำ <laughs> สีทำมีที่ไหนบนโลกอะมีแต่สีดำ <laughs> โอเคแล้วก็ส่วนคอของมันครับผมจะเป็นของ EX Red King นะครับผมผสมกับตัวของกูบิล่าลงไปครับผมเพราะว่าตัวของกูบิล่าจะมีสีเหลืองอยู่ด้วยครับผมผมเลยจัดให้คอของมันนะครับผมเป็นของกูบิล่าเลยครับผมแล้วก็ส่วนใต้คอจะเป็นของ EX Red King โอเคเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มาลงสีที่ต้นแขนของเซกันนะครับผม แล้วก็ส่วนแขนจะเป็นของ EX Red King แล้วก็ก้ามปูตรงนี้ก็จะเป็นของเซกัน หลักๆนะครับผมของภาพนี้ครับผมจะมีสัตว์ประหลาดที่จะใช้2ตัวนะครับผมที่ดูจะเป็นหลักๆเลยนะครับผมก็คือตัวของเซกันกับ เฮลบอสนะครับผมเพราะว่าดูทรงแล้วมันมีองค์ประกอบเยอะกว่า ทั้ง3ตัวที่เหลือนะครับผมเพราะว่า3ตัวที่เหลือดู มีเป็นองค์ประกอบย่อยมากกว่าก็คือจะเป็นส่วนของอาวุธไม่ก็รูปร่างหน้าตาซะมากกว่าส่วนลำตัวนี้ก็จะเป็นเด่นชัดเลยว่าจะเป็นของ2ตัวนี้ครับผม โอเคแล้วก็ลำตัวนี้ก็ของ กูบิล่าเอ้ยไม่ใช่กูบิล่าดินี่ของเซกันนะครับผมผสมกับของเฮลบอสลงไปนะครับผม นี่ตรงนี้จะเป็นของเฮลบอสนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วอ่ะตรงที่ใต้ท้องของมันจะเป็นสีส้มใช่ไหมแต่ว่าผมเอามาผสมกับของเฮลบอสด้วยมันเลยกลายเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนตรงที่หน้าอกของมันนะผมของเซกันนะผมมันก็จะเป็นสีส้มใช่ไหมแต่ว่าผมอยากให้ผสมของเฮลบอสลงไปเลยเป็นสีแดงซะเลยจะได้ดูเท่ๆดีครับผม จะดูมีความแตกต่างกันของสีมากกว่านะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะผม หลักๆที่เราเห็นได้ชัดของตัวสัตว์ประหลาดเซกันนะครับผมก็คือมันจะมีอารมณ์เหมือนคาร์เลนไทเมอร์เหมือน ultraman นะครับผมผมเลยจัดใส่ไปด้วยเลยเผื่อว่ามันอาจจะเท่ก็ได้ครับผม โอเคแล้วก็ส่วนขาตรงนี้จะเป็นของเฮลบอส ทั้งหมดเลยนะครับผม เสร็จแล้วขาข้างซ้ายของมันก็จะเป็นของโกโมล่า โอเค ได้เวลาลงที่มือของ EX Red King กันแล้วครับผม ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างทำยากที่สุดในบรรดาส่วนต่างๆของร่างกายครับผม จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับผม แต่เนื่องจากว่าผมมาปรับ speed ไง มันเลยทำให้ดูเหมือนช้า จริงๆแล้ว ไม่ใช่ดูเหมือนช้าดิ ดูเหมือนเร็ว สับกันแฮะ สับกันระหว่างคำพูดเราอะ <laughs> โอเค แล้วก็ลงสีปีกลงไป สีปีกนี่ก็จะเป็นสีฟ้านะครับผม ออกแนวฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้าของเซกันมันจะเป็นฟ้าฟ้าแบบ ใสๆนะครับผม แต่ว่าผมอยากให้มันดูมืดหม่นนะครับผมสัตว์ประหลาดตัวนี้ผมเลยทำให้ปีกมันดูแข็งทื่อสักนิดหน่อยละกันครับผม เพราะว่า ตัวเซกันนี้ออกจะเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูมีสีสันมากกว่าเพื่อนเลยนะ ผมว่าถ้ามันมาอยู่รวมกันกับพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ที่ไม่ค่อยมีสีสันเยอะเท่าไหร่ มันจะดูแบบแปลกๆ เพราะฉะนั้นเอาให้มันเป็นโทนเดียวกันไปเลยน่าจะดีกว่าครับผม แล้วก็โทนที่ได้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็มาลงเงาเสร็จแล้ว หลังจากที่เราลงสีพื้นเท่าที่เรารู้นะครับผมว่าเราจะต้องใส่เงา สีของตรงส่วนไหนของร่างกายครับผม โอเค ใส่เริ่มที่ใบหน้าก่อนเลยครับผม คือผมว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะที่เป็นร่างรวมที่ผมเอามาทำเนี่ย ใช้เวลานานที่สุดนานกว่าคลิปที่แล้วอีกนะ <laughs> อันนี้พูดจริงนะคือมันเป็นคลิปที่คนเขาขอมานะ ก็ต้องทำให้สักหน่อยละกันนะครับผมใช้เวลาให้คุ้มค่าเลยครับผมจังหวะนี้ คลิปเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะ ตอนทำอ่ะใช้เวลาไป1ชั่วโมงนะตอนวาดรูปอ่ะ1ชั่วโมง1ชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงเลยอันนี้พูดจริงนะ แต่ว่ามันปรับ speed ไง มันเลยเหลือแค่11นาที <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ลงเงาที่เขี้ยวของมันนะครับผม ส่วนข้างในปากของมันก็เรียบร้อยแล้วครับผม เอาละมาลงเงาที่เขากัน ผมพยายามที่จะทำให้เขาของเฮลบอสครับผมดูมีอะไรที่แบบดูเงาเงาขึ้นนิดหน่อยครับผม แต่ว่ามันมาได้แค่เนี้ย มันทำให้มันเงาได้แค่นี้เอง ผมเลยว่ามันก็ได้แค่นั้นนั่นแหละ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นของเฮลบอส ไม่ใช่เฮลบอสดิเซกัน ผมก็มันก็เท่ไปอีกแบบนะ คือก็ดีแหละที่ว่า ตัวเซกันของใช่ตัวเซกันนะครับผมมันจะดูคล้ายๆกับตัวของโกโมล่าผมก็ว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะ ก็คือถ้าสมมุตินะ ผมคิดว่าถ้า มันหน้าคนละหน้ากันเลย สมมุติว่าเซกันมันไม่มีเขาใช่ไหมแล้วโกโมล่ามีเขา ถ้าผมว่าเอามาใส่อ่ะอีกข้างหนึ่งมีเขาอีกข้างหนึ่งไม่มีเขามันจะดูกระไร แต่ว่าโชคดีนะผมที่ว่าตัวเซกันมันมีเขาด้วย แล้วมันก็มีโกโมล่ามาควบคู่กันอีก ผมก็เลยว่า ตอนที่นั่งคิดไอเดียนะก็เลยจัดให้สักหน่อยละกันนะผมก็คือจัดให้แบบว่าอยู่เป็นหน้าเดียวกันเลย ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งของเซกันครึ่งหนึ่งของโกโมล่าจะได้ดูมีความแตกต่าง แล้วก็ดูมีความคล้ายกันนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่า น้องเขาไม่ได้เลือกตัวเซกันมานะครับผมแต่เลือกเป็นมีแต่เฮลบอสนะครับผมก็ใส่แค่เฮลบอสไปครับผม แต่ว่าโชคดีแล้วดีแล้วที่เลือกตัวเซกันมาเพราะว่ามันจะได้ดูคล้ายกัน แล้วก็ดูมีความลงตัวกันดีครับผม โอเค มาลงส่วนที่ยากที่สุดของร่างกายกันแล้ว อย่างเช่น ส่วนมือของ EX Red King กัน EX Red King นี้ผมก็จะลงสีดำไปก่อนครับผม แล้วก็ตามด้วยสีส้มนะครับผม สีส้มที่เป็นเปลวไฟนะครับผมที่คอยลุกโชนอยู่ที่มือของมันนะครับผม ก็พยายามที่จะทำให้ดูเรืองแสงนะ แต่ว่ามันก็มาได้แค่นี้ มันเรืองแสงได้แค่นี้เอง แต่ก็แค่นี้มันก็ดูทำให้ดูแบบดูมีพลังแล้วเนาะ แล้วก็เราก็จะพยายามทำให้มันมีสีดำอยู่นะผมพยายามไม่ให้สีส้มกับสีเหลืองมันไปกลืนทับสีดำมากจนเกินไป โอเค แล้วก็มาลง detail ตรงที่ใส่ เปลวไฟเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะรอยหินแตกเออใช่รอยหินแตกของลาวาผมใส่ไปตรงส่วนเนี่ยมันก็มาได้แค่นี้มันก็ ถือว่าเท่แล้วนะ ผมก็ว่าโอเค ถ้าใส่อะไรเพิ่มไปอีกนิดหน่อยมันคงจะดูไม่ค่อยเท่แล้วอ่ะมันก็ได้แค่นี้แหละ มันก็เท่ได้ แค่นี้มันก็ถือว่าสุดๆแล้วเนี่ย โอเค ใส่ไปที่แขนของมันนะครับผม ตรงนี้อ่ะคือจริงๆแล้วเป็นแขนของตัวไหนก็ได้นะไอ้ส่วนต้นแขนเนี่ย แต่ว่าผมคิดว่าถ้ามันเป็นของ EX Red King ล่ะ มันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันจะได้ดูแบบเท่ๆดีครับผม มีรอยเปลวไฟรอยหินแตกอยู่ด้วย โอเค แล้วเราก็ใส่เงาลงไปครับผมทำให้ก้ามปูของเซกันมันดูมีความเงามากขึ้นครับผม เห็นก้ามปูตรงนี้แล้วก็คล้ายๆกับก้ามปูของตัว part ที่แล้วเลยนะครับผมที่ผมได้ทำคลิปเอาไปไว้ครับผมก้ามปูของมนุษย์ดาวเทมเพลเลอร์ครับผมอ๋อใช่แล้วก็คลิปที่แล้วก็ขอบคุณน้องที่มาตั้งชื่อสัตว์ประหลาดตัวนั้นให้มากเลยนะครับผมขอบคุณครับ โอเคแล้วเราก็มาลงเงาที่หน้าท้องมันต่อ ผมจัดว่าตัวนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างมีสีสันมากกว่าตัวที่แล้วอีกนะเพราะตัวที่แล้วมันตอนนั้นมันสุ่มไงมันสุ่มแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วเราต้องวาดรูปและสุดท้ายสิ่งที่ได้ก็คือมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่ค่อยดูมี สีสันในร่างกายมากสักเท่าไหร่ครับผมก็เลยมาออกมาได้แค่นั้นนะครับผม ผมก็เลยทำการใส่สเปรย์ใส่อะไรสักนิดหน่อยทำให้มันดูมีออร่ามากขึ้น แต่ว่าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมัน ดูมีความเท่ของมันในตัวอยู่แล้ว พอมาผสมกับตัวอื่นแล้วมันทำให้เท่ขึ้นกว่าเดิมอีกครับผมมันก็เลยมาได้แค่นี้ ไม่ใช่มาได้แค่นี้หรอกมาสุดได้แค่นี้จริง ๆ ครับผม คือสุดๆแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะใส่อะไรได้อีกแล้ว เพราะว่ามันเท่จริงๆนะผมว่า โอเค ใส่เงาที่ขาลงไป แล้วก็ใส่ทำให้มันดูเรืองแสงดูมีความใสๆสักนิดหน่อยครับผม อย่างที่บอกครับผมปีกของเซกันมันใสอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้มันดูใสๆนิดนึง โอเค เสร็จแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ต้องใส่ รายละเอียดสักเล็กน้อย แล้วก็ทำการใส่เงาที่หางลงไป เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วเราก็มาลงพื้นหลังกันครับผม พื้นหลังผมว่าผมจะใช้สีชมพูออก สีชมพูออกชมพูมืดๆหน่อยครับผม เอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบสีชมพูหรือแต๋วแตกขนาดนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่นะ คือไม่ใช่อารมณ์ประมาณนั้นนะ คือผมว่ามันก็ดูแบบดูเข้ากันดีครับผม ถ้าผมใช้สีอื่นมันจะดูกระไรเกินไปครับผม สีเหลืองก็ดูไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมว่าสีนี้แหละมันดูโอเคนะผมกับพื้นหลัง มันเป็นอะไรที่ลงตัวมาก ผมชอบมากเลยนะภาพเนี่ย เป็นภาพที่ผมชอบมากๆเลย ก็เหมือนเดิมครับผม ใครอยากจะตั้งชื่อตัวนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับผม แล้วก็ใครอยากให้ผมวาดรูปสัตว์ประหลาดตัวไหนครับผม เอามารวมๆกัน mix รวมกันกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ครับผม ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ แล้วก็เหมือนเดิมครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe กระดกลิ้นไม่เป็น โอเคครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดี สวัสดี สวัสดีอะไรเนี่ย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดี สวัสดีครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ้า หางมันไม่ต่อกัน